สวัสดีชาวนักช้อปออนไลน์ทุกท่านนะครับผมในส่วนของ คลิปนี้นะฮะจะมาแนะนำมือถือนะครับในส่วนของตัว iQOO กันบ้างนะครับตัวที่ผมหยิบมานี้นะครับก็เป็นตามที่หลายๆคนเนี่ยได้ เรียกร้องเข้ามาก็คือเป็น iQOO Neo 9 นะครับคือ iQOO เนี่ยนะครับ Neo 9 เนี่ยจะมีทั้งตัวธรรมดาแล้วก็ตัว Neo 9 Pro นะครับนะโดยในสีของเขาเนี่ยก็จะมีทั้งหมด3สีเนาะก็เป็นสีดำสีแดงนะครับแล้วก็สีบลูนะครับนะก็ให้มาทั้งหมด3สีตัวนี้อยู่ในเครือเดียวกับ vivo นะครับหลายคนที่ศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับมือถือเนี่ยนะครับก็น่าจะรู้จักกันดีเพราะว่าตัวนี้มันโดดเด่นในเรื่องของ Gaming Phone นะฮะขนาดของตัวมือถือของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 163.5 มิลลิเมตรคูณ 75.7 มิลลิเมตรและคูณ 8 มิลลิเมตรนะครับน้ำหนักโดยรวมทั้งเครื่องทุกอันนี้แล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 190 กรัมนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับเขาเปิดตัวเมื่อครั้งแรกเนี่ยในวันที่ 10 เมษายน 2024 นะครับตัวนี้เปิดตัว ที่เปิดตัวเลยนะครับแต่ว่าสถานะการวางจำหน่ายน่าเสียดายที่ในประเทศไทยไม่มีนะฮะไม่มีเขาเปิดตัวมีวางจำหน่ายในต่างประเทศเท่านั้นนะครับ ในส่วนของตัว Neo 9 ตัวเกรดธรรมดาเนี่ยนะครับเขาก็จะ start up อยู่ที่ประมาณ 14,000 อันนี้รวมค่านำเข้าแล้วนะครับรวมค่านำเข้าแล้วนะฮะ โดยประมาณนะครับโดยประมาณถ้าเกิดท่านใดได้ในราคาที่ถูกกว่านี้ก็ถือว่าเป็นที่น่ายินดีแต่โดยรวมแล้วมันจะอยู่ประมาณนี้อยู่แล้วแหละนะครับเราได้ของที่ดีนะของที่คุ้มเนี่ยก็ต้องยอมแลกกับ จำนวนเงินที่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลย โอเคหลังจากอารัมภบทมานานนะครับเข้าเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่านะครับจอแสดงผลของเขานะครับจะเป็นจอแสดงผล LTPO AMOLED 10 บิต 1.07 พันล้านสีก็เลยทีเดียวนะครับจอแสดงผลเป็น HDR 10 บวกนะครับ จอแสดงผลมีรูสำหรับกล้องหน้าขนาดความกว้างของหน้าจอเนี่ยนะครับอยู่ที่ 6.78 นิ้วแนวทะแยงมุมกันเลยทีเดียวโหค่อนข้างใหญ่น่าดูพอสมควรนะครับ ความละเอียดเนี่ยนะฮะจะอยู่ที่ 1260 คูณ 2,800 พิกเซลนะครับ453 ppi นะครับอัตราการสัมผัสหน้าจออยู่ที่144 เฮิรตซ์นะครับและค่า refresh rate เขาอยู่ที่144 เฮิรตซ์นะฮะ ค่าความสว่างหน้าจอเนี่ยนะครับความสว่างสูงสุดเฉพาะจุดเนี่ยอยู่ที่ 1,400 nits นะฮะ วัสดุตัวเครื่องของเขาหน้าจอเป็นจอกระจกกรอบอลูมิเนียมนะฮะโอ้ค่อนข้างดูหรูพอสมควรเลยมีสีให้เลือกก็ตามที่ได้บอกไปครับเป็นสี Black สี Red สี Blue ไอตัวสี Red เนี่ยหรือสีแดงของเขาเนี่ยมันจะเป็นตัดกับตัวสี เงินเงินขาวๆนะฮะก็จะเป็นจุดเด่นนะเป็นจุดเด่นเลยเป็นสีเด่นๆเลยของ iQOO Neo 9 นะครับ ในส่วนของตัวเครือข่ายตัวนี้ใช้งานแบบ Nano SIM นะครับรองรับ 5G นะฮะระบบปฏิบัติการนะครับเป็น Origin OS 4 based on Android 14 นะครับ CPU เป็น Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 Octa Core นะครับความเร็วเนี่ยอยู่ที่ 3.2 GHz GPU นะครับเป็น Adreno 740 ตัวนี้นะครับ RAM เนี่ยจะมี RAM 12 กับ RAM 16 ROM ก็จะมี 2 แบบอยู่เหมือนกันก็คือ 256 กับ 512 กิกนะครับรับได้สูงสุดอยู่ที่เพิ่ม ROM ได้สูงสุดอยู่ที่1 TB นะฮะ โอเค ในส่วนเรื่องของกล้องหลักกล้องหลังนะครับ Rear Camera กล้องหลักกล้องดิจิตอล50 ล้านพิกเซล บวกให้เลนส์ ultra wide เนี่ยให้มาที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับเป็น Dual Camera กล้องคู่นะครับรูรับแสงขนาด f 1.9 ไฟแฟลช LED ขนาดภาพสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 8,000คูณ6,000 พิกเซลนะครับกล้องหน้าเนี่ยเขาให้มาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนะครับรูรับแสงขนาด f 2.5 2.5 นะฮะ ในส่วนของการบันทึกวิดีโอนะครับบันทึกวิดีโอเนี่ยการบันทึกวิดีโอกล้องหลังเนี่ยสามารถบันทึกวิดีโอได้ระดับ UHD นะครับ 2 8K 24 เฟรมต่อวินาทีนะครับความละเอียดอยู่ที่ 7680คูณ4,320 พิกเซลแล้วก็ในส่วนของกล้องหน้าเนี่ยการบันทึกวิดีโอกล้องหน้าสามารถบันทึกวิดีโอได้ในระดับ Full HD นะครับ 1080p 30 เฟรมต่อวินาที เซ็นเซอร์ของเขาจะเป็น ระบบสแกนลายนิ้วมือใต้จอนะครับแล้วก็ระบบหมุนภาพอัตโนมัติให้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะได้ Wi-Fi 802.11 มานะครับ ก็โอเคเลยแหละแล้วก็แบตเตอรี่นะครับตัวนี้แบตเตอรี่เขาให้มาอยู่ที่ 5,160 มิลลิแอมนะก็ดูเป็นตัวเลขที่อาจจะไม่กลมสักเท่าไหร่แล้วก็ตัวนี้รองรับชาร์จไวอยู่ที่120 วัตต์กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีรูปแบบของการแบ่งแบตเตอรี่แบบไร้สายด้วยนะฮะ ความหมายคืออะไรก็คือ มันจะเป็นการชาร์จมือถือให้กับเครื่องอื่นนะฮะเป็นการแบ่งแบตเตอรี่อะครับเป็นเหมือนการโอนแบตเตอรี่ชาร์จแบตเตอรี่ให้กับเครื่องอื่นนะฮะนำสำหรับตัวนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็นเครื่องนอกเนาะผมก็ จะรีวิวเฉพาะข้อมูลเฉพาะหน้าเอาไว้ให้ตัวนี้ตอบโจทย์ในเรื่องของการเล่นเกมครับตอบโจทย์ในเรื่องของการเล่นเกมเลยแหละนะฮะเพราะว่าตัวนี้มากับ Snapdragon 8 Gen 2 Octa Core ความเร็วอยู่ที่ 3.2 GHz กันเลยทีเดียวนะครับ ก็ค่อนข้างแรงพอสมควรนะแรงพอสมควรเลยแล้วในเรื่องของหน่วยความจำและก็แรมประมวลผลของเขาเนี่ยก็ถือว่าโอ้ถึกทนพอสมควรสำหรับใครที่เป็นสาย gaming phone เนี่ยนะครับคุณซื้อไปยังไงก็คุ้มครับ คุณสามารถที่จะเอาไปเล่นเกมได้อย่างสนุกสนานและมันระเบิดระเบ้อเลยแล้วก็ในส่วนของตัว สังเกตได้จากตัว red นะฮะตัวสี red หรือตัวสีเครื่องสีแดงเนี่ยมันจะรูปแบบเหมือนหนังเนาะเป็นการเย็บหนังนะครับทางด้านหลังตัวเครื่องของเขาจะมี iQOO สัญลักษณ์ให้นะครับเป็น Neo แล้วก็สัญลักษณ์ iQOO จะเหมือนเป็นการแกะสลักเอาไว้ให้ก็คือดูเจ๋งนะครับค่อนข้างเจ๋งดีพอสมควรเลยนะครับก็ เนื้อหาของเขาก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว iQOO Neo 9 ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับ สายมือถือตัวท็อปๆอย่างเงี้ยนะครับส่วนใหญ่ไม่ค่อยเข้าไทยหรอกนะเขาเปิดตัวในต่างประเทศแต่ใครที่คุณมีงบในระดับเนี้ย ท่านสนใจท่านก็สามารถสั่งที่ สามารถที่จะสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีนะในเรื่องของกล้องเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคอะนะครับถือว่าโอเคเลยเพราะว่ามันเป็นตัวแยกของ vivo ซึ่ง vivo คุณจะรู้จักกันดีในเรื่องของกล้องสวย beautiful นะครับเป็นกล้องแบบ beauty อ่ะ ก็ผมก็มองว่ามันเป็นในส่วนของกล้องของเขาก็ถือว่าโอเคไม่ได้แย่นะฮะไม่ได้แย่นะฮะเรื่องของความแรงเล่นเกมก็โอเคหน้าจอใหญ่ก็ใหญ่พอสมควรนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่ อันนี้เป็นความคิดเห็นของผมนะ ในส่วนของการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่กับสมาชิกชาวนักช็อปออนไลน์นะครับที่ท่านต้องการซื้อสินค้าตัวนี้สำหรับใครที่สนใจจะสั่งซื้อสินค้าเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อสินค้าเอาไว้ให้นะครับหรือถ้าเกิดท่านสั่งซื้อไม่เป็นเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะให้เพจเราเนี่ยเป็นการ สั่งซื้อให้เดี๋ยวผมจะนำเข้าเอามาให้นะครับก็รอสินค้าหลายคนรอไม่เกิน7วันก็ได้รับสินค้าแล้วเพราะว่าจะเน้นแบบส่งด่วนเลยนะครับนะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับก็ราคาก็ตามที่ได้บอกไปครับรุ่นธรรมดาก็ประมาณนี้เลยฮะอยู่ที่ 14,000 limit ของเขานะครับ limit ของเขา มันรวมค่านำเข้ารวมค่าขนส่งอะไรต่ออะไรอีกนะครับก็ใครที่สนใจทักมาได้ที่เพจนักช็อปออนไลน์หรือจะสั่งซื้อด้วยตนเองก็ได้เช่นกันนะครับโอเคข้อมูลก็มีเพียงเท่านี้ถ้าเกิดข้อมูลของเขาขาดตกบกพร่องประการใดนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยชาวนักช็อปออนไลน์ทุกท่านเอาไว้ด้วยแล้วก็สามารถติชมกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับเผื่อแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมนะครับอ๋อเพิ่มเติมอีกนิดนึงมีหลายคลิปเลยที่คนจะสอบถามเข้ามาเรื่องปุ่มกดไอ้ตัว power ตัวเปิดปิดเนี่ยคือตัวNeo 9 ตัวนี้เขาให้มาแถบเดียวกันเลยนะครับแถบเดียวกันเลยจะอยู่ทางด้านขวามือของเรานะครับตัวปุ่มลดเสียงเบาเสียงแล้วก็ตัว เปิดปิดเนี่ยจะอยู่แถบเดียวกันนะครับเขาจะไม่ได้แยกฝั่งเนาะ เผื่อใครเอาไปตัดสินใจในเรื่องของการสั่งซื้อนะครับก็จะประมาณนี้นะครับโอเคก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับตัว vivo iQOO Neo 9 นะครับ iQOO Neo 9 นะครับตัวนี้เป็นรุ่นธรรมดาที่ผมหยิบยกมานี้ก็สามารถไปดูเพิ่มเติมกันได้ที่ลิงก์นะครับผ่านใต้คลิปนี้เลยหรือนะครับตามที่ได้บอกไปจะสั่งซื้อกับทางเราก็ได้ทักมาที่เพจนักช็อปออนไลน์ได้เลยเราจะบริการของท่านให้อย่างดีนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขและพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับอ๋อเพิ่มเติมอีกนิดนึงข้อมูลนี้เอามารีวิวเนี่ยมาจากสยามโฟนนะครับขอบคุณทางสยามโฟนไว้ด้วยนะครับที่ทิ้งข้อมูลเอาไว้ให้เราได้นำมารีวิวให้กับชาวนักช็อปออนไลน์โอเคสวัสดี